สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Tech 4 Teens
แน่นอนนะคะ อยู่กับพวกเราสองคนนะคะ
ค่ะ
ที่เจ๊เก่งค่ะ
พี่เจแพรวค่ะ
ใช่แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมีข่าวสารอัปเดตเรื่องของวงการไอทีมาฝากทุกคนแน่นเอียดอีกแน่นอน
นี่อย่างแน่นอนเลยรายการของเรานะคะ นอกจากจะมีสาระดีๆแล้วก็ยังมีความสนุกอีกด้วย
ค่ะ ใช่แล้วเรามาสู่ช่วงแรกของเราเลยไหมแพรวนะคะ
ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับรู้กันบ้างคะพี่เก่ง
ค่ะสำหรับช่วง Know It Now ของเรานะคะ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องที่ใกล้ตัวทุกคนมากๆ แล้วก็สำคัญมาก
จริงเหรอมันคือเรื่องอะไรคะเนี่ย
จริงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วต้องเป็นเรื่องนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองมองดูนะเทคโนโลยีที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยไม่จำเป็นว่าทุกตัวจะได้รับการยอมรับเสมอไป
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเทคโนโลยีที่ได้รับความยอมรับอ่ะมันต้องมีระบบอะไรสักอย่าง หรือที่เราอาจจะเรียกว่า ecosystem หรือว่าระบบนิเวศที่ดีพอนะ
โอ้คือจริงๆแล้วเทคโนโลยีมันก็ต้องมีระบบนิเวศของมันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเหมือนกับโลกของเราแบบนี้ละค่ะ
ค่ะ
แล้วลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าอย่างสมมติเรื่องของ 3G เองก็ตามเนี่ยระบบนิเวศมันไม่ครบ มันก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างไม่เต็มที่เหมือนกันนะแพรว
อ๋อใช่แล้วค่ะเหมือนระบบนิเวศของ 3G Plus ค่ะเขาบอกว่ามีองค์ประกอบหลักๆด้วยกัน4อย่างด้วยกันนะพี่เก่ง
อืม อ๋อมีอะไรบ้าง
คือ1 เลยอุปกรณ์เนี่ยนะคะจะต้องมีความพร้อมค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์จะต้องมีความพร้อมแล้วก็แอปพลิเคชันนะคะหรือว่าโปรแกรมต่างๆเนี่ยต้องมีความครบถ้วน
อืม อืม
ข้อมูลเนื้อหาสาระต่างๆต้องมีความครอบคลุม
สุดยอด
และที่สำคัญค่ะระบบเครือข่ายนะคะต้องแรงแล้วก็ครอบคลุมให้มากที่สุดนั่นเอง
โอ้โฮ
ถ้าเกิดว่าหากขาดปัจจัยหนึ่งปัจจัยใดไปเนี่ยนะคะทำให้การทำงานมันก็เปรียบเสมือนเป็นฟันเฟืองอะเนาะทำให้ฟันเฟืองนั้นเนี่ยทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม พอทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพเครื่องจักรมันก็เดินไปได้ไม่ดีหรือว่าไม่ราบรื่นเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่แพรพูดเมื่อกี้ถูกต้องเลย
ถูกต้องใช่แล้ว ค่ะ
พวกเนื้อหาหรือว่าพวกคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันต้องมีอย่างเดียวไม่พอมีแล้วต้องดีด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วนี่คือถูกต้องเลยนะคะและที่สำคัญคือ่ระบบเครือข่ายของเราตอนนี้เนี่ย
ใช อืม
ต้องพัฒนาให้มีความแรงแล้วก็ครอบคลุมให้มากด้วย
ถูกต้อง เดี๋ยวนี้นะคะเราจะชอบเห็นคนถือทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตเดินกันทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android iPad Galaxy Tab เยอะแยะไปหมดเลยแพรว
อืมใช่แล้ว
ใช่แล้วล่ะค่ะเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าอุปกรณ์พกพายุคใหม่เนี่ยเปิดโอกาสให้เราเข้าถึงโลกออนไลน์ได้อย่างสะดวกแล้วก็อิสระมากกว่าเดิมเยอะ เช่นเดียวกับจำนวนแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมต่างๆที่เราสามารถใช้งานได้ เชื่อไหมว่าตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชันทั้ง iPhone และ Android มีให้เลือกหลายแสนแอปแล้วนะแพรว
อืมโอ้โฮ
สุดยอดทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ
ค่ะ
การศึกษาข่าวสาร สุขภาพภาพถ่ายดนตรี หรือว่าเกมต่างๆที่เราชอบเล่นกันนั่นแหละ
อืม
เรียกได้ว่าถ้าเกิดอยากได้แอปแบบไหนก็มีแอปแบบนั้นอับดุลจัดให้เลยทีเดียวนะ
แต่ โอ้โฮ
ใช่แล้วส่วนคอนเทนต์หรือว่าข้อมูลต่างๆในระบบออนไลน์ก็มีสะสมมาเป็นเวลานานหลายปีจนทำให้เกิดการผสมผสานข้อมูลระหว่างโลกออนไลน์กับ
ค่ะ
mobile จนทุกวันนี้เนี่ยมันลงตัวมากๆเลยล่ะ
นี่โอ้โฮ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็มาถึงระบบเครือข่ายไร้สายหรือที่เรียกว่า 3G นั่นเองค่ะพี่เก่ง
อืม
ที่ตอนนี้เนี่ยคนไทยนะคะแบบบ่นกันมานานว่าเมื่อไหร่จะทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้านกันสักที
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถตอบได้อย่างมั่นใจแล้วค่ะว่าเนี่ยเรามีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ yes
แต่อาจจะไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่นะ
อืม
ตอนนี้นะคะผู้ให้บริการทุกเครือข่ายเนี่ยเปิดให้บริการ 3G กันครบถ้วนแล้วค่ะแม้จะอยู่ภายใต้ลักษณะการทดลองใช้บ้างหรือเปิดให้ใช้เฉพาะบางพื้นที่บ้างก็ตามนะคะแต่ในไม่ช้านี้ค่ะเมื่อการประมูลจัดสรรคลื่นความถี่รอบใหม่เสร็จสิ้นลงเราก็จะมี 3G หรือว่า 4G ใช้กันได้อย่างครอบคลุมด้วยความเร็วที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
ว้าว
จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนี้นะคะเรียกได้ว่ามีความสำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดระบบเครือข่ายนะคะมีความแรงแล้วก็ครอบคลุมทุกพื้นที่แล้วเนี่ยจะทำให้การทำงานของพวกแท็บเล็ตและก็สมาร์ทโฟนมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะพี่เก่ง
อืม ค่ะ โอ้ ถือว่าทำงานได้ง่ายมากขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเราพูดถึงระบบสื่อสารการส่งข้อมูลไปมาแบบไร้เครือข่ายเนี่ยประเทศไทยไม่ได้เพิ่งมี 3G นะคะแพรรู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยเราเนี่ยได้ใช้ตั้งแต่ยุคเริ่มก่อนที่จะมาเป็น
อืม
3G ซะอีกนะ
อ๋อจริงเหรอคะ
จริง
แล้วก่อนหน้านี้เราใช้อะไรเหรอคะ
2.5G จ้ะ
อืม
อืมเธอได้ยินไหม
อ๋อไม่เคยอ่ะเพิ่งมาได้ยินก็ตอน 2G เลยหรือไม่ก็ 3G ไม่เคยได้ยิน 2.5G เลยอะพี่เก่ง
เดี๋ยวเก่งเล่าให้ฟัง
ดีเลยค่ะ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะแพรว คนไทยเนี่ยเริ่มรู้จักกับการสื่อสารด้านข้อมูลบนระบบเครือข่ายไร้สายผ่านทางโทรศัพท์มือถือในยุคที่เรียกกันว่า 2.5G ซึ่งก็เริ่มมีการเปลี่ยนระบบดิจิตอลเข้ามาแทนที่ระบบอนาล็อกแบบเดิมจ้ะทำให้สามารถเพิ่มคุณสมบัติในการรับส่งข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมจากบริการด้านเสียงตามปกติ โดยมีมาตรฐานด้านการสื่อสารอย่าง GPRS หรือว่า General Package Radio Service เข้ามาเป็นรากฐานที่สำคัญนะ
ซึ่งในยุคนั้นนะคะโทรศัพท์มือถือเนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยฉลาดค่ะ
อืม
เพราะว่าจะเริ่มเข้าสู่ยุคของการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยโทรศัพท์มือถือแต่ละรุ่นนะคะก็มีคุณสมบัติที่ยังไม่ค่อยมาก แล้วก็การ
ไม่ smart เลยอะ
ใช่ถูกต้องการเชื่อมต่อเนี่ยก็ค่อนข้างช้าด้วย
อ่า
หน่วยความจำก็น้อยต่างหาก
โอ้โห
ส่วนการใช้งาน GPRS นะคะก็ค่อนข้างช้าในยุคแรก ต่อมาเนี่ยทำให้เกิดมาตรฐานที่เรียกว่า
อืม
WAP ขึ้นมานั่นเองค่ะพี่เก่ง
จริงๆเนี่ยเราเกิดทันในยุคนั้นนะ แล้วเราก็เป็นคนที่ใช้เหมือนกันจะบอกว่าอืดมาก
ใช่ไหม
คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะดาวน์โหลดอะไรสักอย่างจากอีเมลอะ
ค่ะ
คือโอ้โหสุดยอดเปิดได้ก็สุดยอดแล้วอะ อย่าหวังจะดาวน์โหลดอะไรลงมาเลยจริงๆ
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่ดาวน์โหลดของในเมลเลย
เนี่ยแหละค่ะ
เราสามารถดาวน์โหลดแบบว่า MV หรืออะไรจาก YouTube สามารถทำได้หมดเลย
ถูกต้อง
ต่างกันเยอะจริงๆค่ะ
พอพัฒนาการเรามีมากขึ้นนั่นเองค่ะ เว็บหรือ Wireless Application Protocol นะคะ เปรียบได้กับมาตรฐานการท่องเว็บแบบย่อส่วนค่ะ ไม่ได้มีความสามารถครบถ้วนเหมือนกับการท่องเว็บ PC ตามปกติ แต่เว็บนะคะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นค่ะตามช่วงเวลา เว็บ 2.0 มีความใกล้เคียงกับมาตรฐานเว็บมากขึ้น นั่นก็คือ MMS หรือว่า Multimedia Messaging Service นั่นเอง ซึ่งคล้ายกับการผสมเอาเว็บกับ SMS นะคะเข้าด้วยกันค่ะ โดยทั้งหมดนั้นนะคะทำงานผ่าน GPRS บนเครือข่ายแบบ 2.5G อย่างที่พี่เก่งบอกนี่เอง
อืมค่ะ
ทีนี้นะคะเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยความนิยมก็มีมากขึ้นใช่ไหมคะพี่เก่ง
อ่า ค่ะ
ปริมาณข้อมูลเนี่ยมันก็เลยมากขึ้น ก็เริ่มเกิดความต้องการความเร็วในการเชื่อมต่อที่ดีขึ้นหรือว่าที่เร็วขึ้นนั่นเอง
ล้นละ อืม
จึงมีคนคิดค้นมาตรฐานใหม่ค่ะ หรือที่ว่า ACE Enhanced Data Rate for GSM Evolution ขึ้นมานั่นเองค่ะพี่เก่ง
อืม
ซึ่งสามารถรองรับปริมาณข้อมูลได้มากกว่า GPRS ถึง 4 เท่าด้วยกัน
สุดยอด
ทำให้ความเร็วเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 400 kbps ค่ะพี่เก่ง หรือว่าเราเรียกยุคนี้นะคะว่า
อืม
2.75G นั่นเองค่ะพี่เก่ง
นอกจากมี 2.5G แล้วยังมี 2.75G ด้วย
ถูกต้องค่ะ
พัฒนาการก่อนเป็น 3G นี่มันเยอะกว่าที่เราคิดจริงๆนะแพลว
ใช่นั่นน่ะสิเขาก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าประวัติความเป็นมาเป็นแบบนี้นั่นเอง
เออ แต่เมื่อกี้แพลวพูดถึง WAP ไปแล้ว
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะเราจะไม่ใช้ตัว WAP แล้วเพราะว่ามือถือเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นสมาร์ทโฟน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย WAP ไม่จำเป็นอีกต่อไปเพราะว่าอุปกรณ์ของเราเองที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยสามารถเข้าเน็ตได้ไม่ต่างกับ
นี่
PC เลยค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะรวดเร็วด้วยนะคะ
เออ ถูกต้องเช็คเมลส่งไลน์ Facebook ทวีตหากันหรือว่าจะแบบ
นี่โอ้โห
ฟังเพลงสตรีมมิ่งได้หมดเพราะฉะนั้น
ครอบคลุมทุกอย่าง
ใช่เราก็เลยมีบริการใหม่ที่มาใช้แทน WAP นะคะนั่นก็คือบริการ Edge นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะและณวันนี้นะคะพี่เก่งเราสามารถกล่าวได้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเข้าสู่ยุค 3G แล้วนะคะ
เย้
นี นี่เพราะว่าผู้ให้บริการทุกรายค่ะตื่นตัวในเรื่องนี้มากเลย
ค่ะ จริง
บางรายนะคะให้บริการได้ครอบคลุมทั่วทุกประเทศเลยหรือว่าบางรายนะคะใช้เทคโนโลยีค่ะยุคใหม่ซึ่งให้ความเร็วเทียบเท่ากับมาตรฐาน 4G เลยนะคะ
คือเราเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนนี้มีบางค่ายที่เปิดใช้เปิดเขาเรียกว่าเปิดให้ทดลองดีกว่า 4G ในบางพื้นที่แล้วนะคะ
ถูกต้องใช่แล้ว
แล้วก็จะมีบางคนที่ได้ลองใช้ไปแล้วด้วยนะแพรวเขาบอกว่าเร็วมาก
จริงเหรอโอ้โห
จริงอยากลองมากเหมือนกัน
เนี่ยแหละค่ะแล้วตามทฤษฎีแล้วนะคะสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง
ค่ะ
168 Mbps เลยทีเดียว
โอ้ แรงไปไหน
ซึ่งความเร็วนะคะแล้วก็ความครอบคลุมที่มากขึ้นนี้เองค่ะที่จะช่วยปลดปล่อยจินตนาการแห่งการใช้งานของผู้ใช้ธุรกิจได้อย่างอิสระเลย
ค่ะ สุดยอดคือต่อไปนี้เนี่ยเวลาเราจะถ่ายงานหรือว่าทำอะไรเนี่ยเราสามารถถ่ายบนมือถือและอัปโหลดขึ้น
ค่ะ
YouTube ซึ่ง YouTube เนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมรองรับการตัดต่ออยู่แล้วไปตัดต่อบนนั้นให้เสร็จสับเสร็จปุ๊บอัปโหลดเลยจ้ะ
นี่โอ้โหเรียกได้ว่าอิสระอย่างที่บอกแล้วก็รวดเร็วจริงๆเลยนะคะ
ไม่เสียเวลา ใช่แล้ว ค่ะ
นี่สุดยอดมากๆเลยสำหรับ 3G ในประเทศไทยของเรา
และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของ 3G กับวิวัฒนาการของเขา
ค่ะ
นะตอนนี้เนี่ยบ้านเรามี
นี่
3G แล้วต่อไปเราต้องเฝ้ารอ 4G แพรว 4G
เพราะว่าอีกไม่นานนะคะต้องมาถึงบ้านเราอย่างแน่นอนเลย
ใช่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราพักเรื่อง 3G ไว้ก่อนนะ
ได้ค่ะนี่เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเรามีอะไรเด็ดๆมาบอกเพื่อนๆอีกแน่นอนนั่นคือช่วง
ค่ะ
IDEA นั่นเองค่ะเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech 14 กับช่วง IDEA ค่ะ
เย้ มาถึงช่วงที่ 2 ของเรากันแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วช่วงนี้เองค่ะพี่เก่ง IDEA เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเท่ากับพี่เหมาได้พูดถึงเทคนิคการแต่งภาพใน Microsoft Office 2010 ไป
จะบอกว่าเก่งดูอยู่ที่บ้านแอบเอาไปใช้เรียบร้อยแล้ว
นี่ใช่ไหม
สุดยอด
และที่สำคัญนะคะมีเพื่อนๆของเราค่ะนำเทคนิคนี้ไปใช้เยอะมากๆเลย
คือจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยเวลาเราจะแต่งรูปเราก็จะเอ้ยทำยังไงดีทำอะไรไม่เป็นก็เข้าเพจเหมือนตอนเด็กๆหรือไม่ก็แบบเอ้ย Adobe Photoshop ไหมไปซื้อเสียตังค์มานั่นนู่นนี่เพิ่งรู้มันง่าย
ที่สำคัญคือมันยากด้วยนะ Photoshop เนี่ยใช่ไหมอันนี้ง่ายกว่ากันเยอะเลยค่ะ
โอ้ เพิ่งรู้ ถูกต้องมีประโยชน์มากๆเลยแพรว
วันนี้นั่นเองค่ะเราเลยจะนำเทคนิคแบบนี้เนี่ยมานำเสนอต่ออีก
สุดยอดเลย เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยทั้งแพรวแล้วก็เหมาพูดถึงการปรับสีแล้วก็การใส่เอฟเฟกต์กับภาพไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค ทีนี้ลองมาดูวิธีการปรับแต่งภาพลักษณะอื่นๆกันบ้างนะ อย่างเช่นการ crop ภาพหรือว่าตัดภาพเฉพาะส่วนที่ต้องการ ซึ่งหลังจากที่ใส่ภาพลงใน PowerPoint แล้วเนี่ย ก็ให้ดับเบิลคลิกที่ภาพเพื่อเข้าสู่ Picture Tools ทีนี้ก็ให้สังเกตดูจ้ะ จะมีแถบเมนูด้านบนขวามือ มันจะมีคำว่า crop เมื่อคลิกปุ่มนี้เข้าไปปั๊บ เราก็จะสามารถปรับเลื่อนเส้นสีดำบริเวณขอบภาพ เพื่อตัดให้เหลือเฉพาะส่วนที่เราต้องการได้เลยทันที จากนั้นก็คลิกภาพค้างเอาไว้ แล้วก็เลื่อนให้มันอยู่ในตำแหน่งที่สวยงาม
นี่
ที่สำคัญนะ หลังจากนั้นเราก็แค่คลิกบริเวณนอกภาพอีกครั้งหนึ่ง เพียงเท่านี้มันก็จะเห็นส่วนที่เราเลือกเอาไว้เท่านั้นแหละ
นี่ค่ะใช้แล้ว แต่ถ้าใครนะคะไม่อยากตีกรอบเองค่ะ ก็สามารถเลือก crop แบบ aspect ratio ซึ่งมีการเตรียมอัตราส่วนของภาพเอาไว้ให้แล้วอีกด้วยค่ะ อย่างเช่น 4:3 นะคะ หรือว่าจะเป็น 16:9 ก็ได้
โอ
ที่เหลือนะคะก็แค่ขยับภาพให้พอดีแค่นั้นเอง
้
หรือว่าถ้าเกิดอยากให้หวือหวาอีกนิดนึงนะคะ ลองใช้ crop to shape ดูก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการตัดภาพให้มีรูปทรงตามสัญลักษณ์ที่เราต้องการค่ะ ซึ่งจะมีให้เลือกหลายสิบแบบเลยทีเดียว
ว้าว
ก็จะทำให้ได้ภาพที่แปลกไปอีกแบบหนึ่งด้วยค่ะพี่เก่ง
แต่ว่าเคยมีหลาย ๆ ครั้งแพรวบางทีเนี่ยเราเอารูปเรามาสมมตินะแต่บังเอิญฉากหลังติดใครก็ไม่รู้คือไม่รู้จักอ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อ
ไม่ได้อยากจะได้
อืมแบบเดินเข้ากล้องเรามาพอดีทำไมล่ะ
เรามีวิธี ถูกต้อง เรามีวิธีการง่าย
เดินมาทำไม
ๆ นะคะ ในการ
อืม
crop ฉากหลัง ไม่ต้องการใคร เอาเขาออกไป เปลี่ยนเป็นฉากหลังดอกไม้สวยงาม่แทนอะไรเงี้ย
อา นี ได้เหมือนกันด้วยนี่โอ้โฮ
ได้เหมือนกัน นี่เลย แรกเริ่มเลยนะคะ เราก็ต้องหาภาพ เดี๋ยวสมมติเป็นภาพเราที่มีพื้นหลังติดมาด้วย เราก็แค่ใช้ปุ่ม
ค่ะ
remove background เพื่อจัดการลบพื้นหลังไปเลย
อืม
พอคลิกที่ปุ่มนี้นะคะ ก็จะเห็นพื้นที่สีม่วงปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ ซึ่งมันก็คือส่วนที่จะถูกตัดออกไปจากภาพนั่นเองล่ะแพรว
โอ้โฮ
ซึ่งถ้าเกิดว่า PowerPoint เนี่ยเลือกตัดส่วนที่ไม่ถูกต้องออกไป ก็ให้เรากดปุ่ม Mark Area to Keep แล้วก็จิ้มไปรอบๆพื้นที่ที่ต้องการเก็บเอาไว้นะ
อืม
หรือถ้ามีส่วนไหนที่ติดมาแบบไม่ต้องการ ก็ให้คลิกปุ่ม Mark Area to Remove แทน เพื่อเอาตรงส่วนนั้นเนี่ยออกไปจากภาพของเรา แต่ต้องค่อยๆจิ้มค่อยๆลากกันนะคะ เพราะว่าต้องใจเย็นกันนิดนึง แต่รับรองว่าง่ายกว่า Photoshop เยอะมากๆ
อา
แล้วก็จะง่ายมากขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่าภาพหรือว่าวัตถุที่เราต้องการเนี่ยมีสีที่แตกต่างแบบว่าโดดเด่นเด้งออกมาจากพื้นหลังอย่างชัดเจนเลยอะ
นี่ ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ภาพนะคะที่มีข้อความประกอบเนี่ยก็สามารถเข้าไปทำได้ใน PowerPoint เหมือนกันค่ะ
ได้ด้วย
ได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็มีเครื่องมือเตรียมไว้ให้เรียบร้อยอีกต่างหากด้วย
โห สุดยอดเลยอ่ะ
นี อา เริ่มที่คลิกที่ภาพนะคะ เราเลือก Picture Layout จากแถบเครื่องมือด้านบนได้เลยค่ะ ซึ่งจะมีหลายรูปแบบให้เลือกนะคะ
อืม
หรือถ้าอยากจะจัดหลาย ๆ ภาพเอาไว้ด้วยกัน ก็ใช้ Picture Layout ได้เช่นกันเหมือนกัน
ยอด
เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ก็ใส่ข้อความประกอบภาพเข้าไป ปรับแต่งสีสันให้กับตัวหนังสือได้ตามปกติ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม โอ
แถมท้ายไว้ให้อีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่แก้ไปแก้มาจนมั่วไปหมดแล้ว
้ จ้ะ อืม
ให้กดที่ปุ่ม Reset Picture ค่ะ แล้วทุกอย่างเนี่ยก็จะกลับคืนสู่สภาพปกติ แล้วค่อยๆเริ่มทำกันใหม่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ต้องใจเย็นนิดนึง
แล้วก็เช่นเคยเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าได้ภาพที่ต้องการแล้วนะคะ ให้คลิกขวาที่ภาพ เราเลือก Save as Picture เพื่อบันทึกภาพไปใช้กับ Facebook หรือว่าโปรแกรมอื่นๆได้ตามสะดวกเลย
สุดยอด คือจริงๆเนี่ยสำหรับเรานะ PowerPoint เมื่อก่อนคือใช้ทำแค่ Present อย่างเดียวอะ
ใช่ถูกต้อง
ไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้มันจะใช้แทน Photoshop ได้แล้ว ไม่ต้องเสียตังค์เลย คือถูกกว่าด้วย เพราะเราต้องใช้ทำงานอยู่แล้วด้วย ที่สำคัญยังง่ายกว่าเยอะเลยล่ะแพลว
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าโปรแกรมที่เราใช้ทำ Presentation อย่างที่เราเคยทำสมัยก่อนเนี่ย
อืม
จะทำรูปภาพได้ออกมาสวยงามขนาดนี้ค่ะพี่เก่ง
สุดยอด นี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราเอามาแชร์กันนะคะในช่วงของ
ค่ะ
IDEA นั่นเองแต่เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันแป๊บนึงค่ะ
ถูกต้องแล้ว
ช่วงหน้ากลับมามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันต่อในช่วง True Story ค่ะ
ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ ค่ะกลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเรากันอีกแล้วนะคะพี่เก่ง
อืม
นั่นคือช่วง True Story นั่นเอง
ใช่แล้ว แล้วช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวมีหนุ่มหล่อรอเราอยู่ใช่ไหมแพรว
นี่ใช่เลยทีเจแกปเปอร์นั่นเองค่ะพี่เก่ง
สุดยอดเขาจะมาพูดเรื่องอะไรอ่ะ
เป็น Computer History ภาค 3 ค่ะ เป็นภาคจบแล้ว
โอ้โหทำเหมือนหนังไตรภาคเลยเนาะ
เป็นไตรภาคเลยทีเดียวเหมือนแบทแมนนะแต่คราวนี้เป็นเรื่องของประวัติของคอมพิวเตอร์นั่นเอง
เออ เอ อ ค่ะถ้าเกิดอยากรู้นะคะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแล้วจนถึงปัจจุบันกลายมาเป็นคอมพิวเตอร์ได้ยังไงต้องไปติดตามกับแกปเปอร์ค่ะ
ค่ะ นี่ไปเลย
Say hi ทีเจสาวสวยทั้งสองคนนะครับในช่วง True Story วันนี้กับผมทีเจแกปเปอร์ครับอย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะได้พูดถึงเรื่องเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์หรือ Computer History กันไปแล้ว ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องนี้ยาวนานมากๆครับแต่ว่ามาถึงในฝั่งของนะครับ Intel และก็ Microsoft ที่ต่างครองความเป็นใหญ่ในฝั่ง PC ฮะ แต่บริษัท Apple ของเราครับแหมเจอปัญหาอย่างหนักในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ก็มีสตีฟ จ็อบส์ครับกลับมาช่วยหรือว่ามาร่วมงานอีกครั้งในเป็นครั้งที่ 2 แล้ว แต่ครั้งที่ 3 ไม่มานะสตีฟ จ็อบส์บอกไม่ว่างแล้วจริง ๆ และแม้วันนี้นะครับ IBM จะถอยจากตลาด PC ไปเรียบร้อยแล้ว โดยกลายร่างเป็น Lenovo สัญชาติจีนแทน แต่ต้องถือว่า IBM นั้นนะครับช่วยจุดกระแสเทคโนโลยีด้าน PC เนี่ยให้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกเลยละครับ แม้ IBM จะไม่ใช่บริษัทแรกที่ก้าวสู่ตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า PC ส่วนใหญ่ในโลกเราใช้กันทุกวันนี้ ถือกำเนิดมาจากแนวทางของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่ IBM เป็นหลักครับ 12 สิงหาคมปี 1981 ครับ IBM เปิดตัว IBM 5150 ภายใต้คอนเซปต์ของการเป็น Personal Computer หรือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนั่นเอง ซึ่งสนนราคาอยู่ที่ 1,565 ดอลลาร์ หรือประมาณเกือบๆ 50,000 บาทไทยครับ ใช้ CPU Intel 8080 แรม 16 กิโลไบต์ ROM 40 กิโลไบต์ มีลำโพงในตัว มีช่องต่อพ่วงอุปกรณ์ 5 ช่องด้วยกัน ขนาดเท่ากับเครื่องพิมพ์ดีดทั่วๆไป คีย์บอร์ดมี 83 ปุ่ม ส่วนจอภาพนั้นต้องแยกซื้อครับ โดยจอภาพเวลานั้นสามารถแสดงสีอักษรและสีพื้นหลังได้ 16 สีครับ เสียดายนะครับที่ IBM เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่ากลับมาได้อีกครั้งหนึ่งในฐานะมาตรฐานของ PC แต่สุดท้ายครับต้องถูกกลืนหายไปกับแบรนด์ยักษ์ใหญ่ต่างๆ ที่ขึ้นมาแทนที่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตทางด้าน HP Acer Dell Lenovo Samsung โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องที่คาดเดายากเพราะบางคนเนี่ยคลุกตัวอยู่กับเทคโนโลยีอยู่กับคอมพิวเตอร์ จนไม่สามารถมองเห็นภาพเทคโนโลยีในอนาคตได้อีกเลย แกว่านะลุกขึ้นมาบ้างเผื่อจะได้เห็นอะไรที่มันไกลขึ้นและก็กว้างขึ้นนะ เหมือนสตีฟ จ็อบส์ ฉะนั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตช่วง 30 ปีที่ผ่านมานะครับ จะมีคำพูดของคนมีชื่อเสียงหลายคนที่ยังมีชีวิตอยู่ อาจจะต้องอมยิ้มแล้วก็เขินเล็กน้อยครับ เพราะที่เคยพูดออกไปนั้นนะครับ มันตรงกันข้ามกับความเป็นจริงนะวันนี้อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวครับ เริ่มจากคอมพิวเตอร์ในอนาคตอาจหนักไม่เกิน 1.5 ตัน หรือประมาณ 1,360 กิโลกรัมนะฮะ อันนี้เป็นการคาดคะเนจากนิตยสารชื่อดังอย่าง Popular Mechanics ไปนีในปี 1949 ครับ แต่ในวันนี้เราถือคอมพิวเตอร์แบบพกพาด้วยมือข้างเดียวซะแล้ว ถัดมาเป็นคำพูดของเคนโอซันประธานบริษัทประธานกรรมการ และผู้ก่อตั้งบริษัทคอมพิวเตอร์ชื่อดังอย่าง Digital Equipment ครับ ที่บอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ประชาชนธรรมดาอย่างเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่บ้านครับ และสุดท้ายครับประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยแหละครับที่มีคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านกันคนละ 3-4 เครื่อง อันนี้ไม่รวมทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตนะฮะแต่ว่าต้องเข้าใจว่าอย่างบริษัทนะครับ Digital Equipment เนี่ยก็เหลือแต่แค่ความทรงจำไปหลังจากที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่แห่งวงการไอทีมา อันนี้เสียใจด้วยจริงๆครับ แต่ขอต่ออีกสักอันนึงแล้วกันนะฮะมีคนเขากล่าวไว้ว่าไวรัสคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นครับ โดยปีเตอร์นอร์ตันนะฮะคอลัมนิสต์คอมพิวเตอร์ชื่อดังเนี่ยเขากล่าวเอาไว้อย่างนั้นนั่นเองแหมดูเดี๋ยวนี้สิครับ นับไม่ถ้วนต้องล้างแล้วล้างอีกจนคอมจะพังอยู่แล้วฮะ แต่อันนี้เด็ดกว่าครับ มีคำพูดที่ว่าโลกนี้ไม่มีใครรวยเพราะการเขียนโปรแกรมครับลองคิดดูว่าใครเป็นคนคิดมาประโยคนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกบิลเกตครับแหมพูดแบบนี้ชัดเจนครับแทงกักชัวร์สุดท้ายแล้วนะฮะในช่วง True Story วันนี้เนี่ยเราก็จบไปเรียบร้อยกับเรื่องของ Computer History นั่นเอง สัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันนะครับ ต้องรอติดตามชมให้ดีสำหรับวันนี้ขอส่งต่อให้กับ TJ สาวสวยทั้งสองคนแล้วกันครับ บิลเกตจะสู้แกปเปอร์
แต่มาถึงตอนนี้เนี่ยเก่งมีเกร็ดความรู้มาฝากกันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องชอบแน่นอน
อืเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะพี่เก่ง
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการชาร์จค่ะคือหลายๆคนเนี่ยมี gadget ใช่เราต้องชาร์จไฟกันทุกวันเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็อาจจะสงสัยแล้วก็มีคำถามมากมายใช่ไหมอย่างแอบได้ยินมาว่าแพรวก็มีเรื่องสงสัยเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ชาร์จ ค่ะใช่ อื ถูกต้อง ใช่เลยค่ะพี่เก่ง มีแฟนๆรายการของเราหลายคนเลยนะคะ
อืม
มีคำถามที่แบบคลาสสิกมากๆเลยที่แบบสอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆในรายการ Tech for Teens ของเรา
อืม
ก็เลยถือโอกาสนี้ค่ะนำมาบอกเพื่อนๆที่สงสัยเพื่อความชัดเจนแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะคำถามที่ว่านี้ค่ะเกิดจากความสงสัยนะคะว่าคู่มือโน้ตบุ๊กเนี่ยที่แนะนำให้ใช้แบตจนหมด
ค่ะ
เพื่อว่าที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตได้เนี่ยซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ใช้ว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ แล้วเราควรที่จะทำตามหรือเปล่าคะพี่เก่ง
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงจ้ะ
จริงเหรอคะ
จริงถูกต้องนะคร้ับเพราะว่าจริงๆแล้วแบตที่เราใช้อยู่ในโน้ตบุ๊กหรือว่าพวก
โอ
device ของเราต่างๆพวก mobile ต่างๆเนี่ยมันเป็นแบตลิเธียมไอออนเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีการ
อือหือ
คือเคยไหมว่าเราชาร์จมือถือเสร็จปุ๊บมันขึ้นเต็มร้อยแล้ว
มันเอ๋อ ค่ะ
ปรากฏดึงออกมาใช้ไปแป๊บนึงเฮ้ยทำไมมันเหลือแค่50มา
อันนี้เป็นประจำเลย
เป็นประจำนั่นเป็นเพราะว่ามัน
คือเราคิดว่าเฮ้ยแบตมันเสื่อมแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้
ไม่บางทีมันจะ
เหรอคะ
เนื่องจากว่า มันคือใช้ไปเรื่อยๆแล้วอะมันจะรวนเพราะฉะนั้นวิธีการแก้เนี่ยคือจริงๆเราอาจจะชาร์จไม่เต็มร้อยแต่มันเด้งว่าเต็มร้อย
อืม ค่ะ อืม
วิธีการแก้ง่ายๆคือปล่อยให้หมด
บางทีนะมันชาร์จแป๊บเดียวมันก็เต็มบางวันคือแบบชาร์จนานมากไม่เต็มสักที
แต่พอชาร์จแป๊บเดียวแล้วก็เต็มเนี่ยกลายเป็นพอเราออกไปใช้แป๊บเดียวมันก็ลด
ใช่แล้วค่ะอันนี้
นั่นคือ มันบอกถึงร้อยแล้วแต่จริงๆมันยังชาร์จไม่ถึงร้อย
อืมพี่เก่งรู้ไหมทุกวันนี้เพราะต้องพกที่ชาร์จแบตไปตลอดเวลาเลยนะ
พกเหมือนกัน 7,000 มิลลิแอมจ้า
เหมือนกันใช่ไหม คือแบบว่า ทุกเครื่องคือต้องแบบพกที่ชาร์จแบตในกระเป๋านี่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ที่ชาร์จแบตจ้ะ
เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องชาร์จแบต4รอบต่อวัน
อืม
เพราะฉะนั้นเรา 7,000 มิลลิแอมคือเราต้องพกแบบว่าสายชาร์จออกไปด้วยนะแล้วก็พกตัวชาร์จที่เป็นแบบตัวอันนี้ออกไปด้วย power bank
อ๋อโอ้โห
วุ่นวายมาก
คือกระเป๋าหนักนี่ไม่ใช่อะไรเลย
ถูกต้อง
เป็นสายชาร์จนั่นเองแต่คือเพาก็เป็นบ่อยนะคะที่ปล่อยให้แบตหมดเกลี้ยงเลยอะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย
แล้วก็ค่อยชาร์จอืม
ปล่อยหมดบ่อยก็ไม่ดีนะ
อ้าว
คือเขาบอกว่าควรจะหมดสักประมาณปีหนึ่ง 2-3 ครั้งอย่างเงี้ยโอเคต่อปีนะลูก
อ๋อนี่คือ รู้สึกว่าวันหนึ่งนี่หลายครั้งเลยค่ะก็
ไม่ เพราะว่าอย่างนี้เวลาเรานับแบตเนี่ยแบตมันจะนับตามรอบที่ชาร์จ0ถึง100
ปีหนึ่งก็ ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปล่อย0ถึง100 0ถึง100 0ถึง100เนี่ยมันก็จะทำให้แบตเราเสื่อมเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดเราชาร์จตอนที่มันแบบว่าเอ้ยสัก50แล้วชาร์จมันก็นับตั้งแต่50ถึง100
อืม อืม
50ถึง100 ถูกไหมเออมันก็จะเป็นการยืดอายุแบต
ค่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง งั้นก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครนะคะอยากจะยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ให้นานขึ้น
ให้ไปซื้อก้อนใหม่ค่ะ
<laughs> ไม่สิเราต้องแนะนำวิธีของเราที่พี่เก่งบอกไปเมื่อกี้ไงนั่นคือว่าปล่อยให้แบตหมดจนหมดเลยถึง
อ๋อ
0% นะคะแล้วก็ชาร์จใหม่
ก็ปีละ2-3ครั้งอย่าทำเหมือนแพลวนะคะ
ค่ะ ไม่ต้องทุกวันขนาดนี้นะคะอาจจะให้แบตเสื่อมได้ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะสำหรับทิปดีๆนะคะในวันนี้ก็เราก็นำมาเสนอกันแล้วก็มาตอบคำถามเพื่อนๆกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ช่วงนี้เนี่ยก็น่าเสียดายที่หมดเวลาของรายการ Tech 14 ของเราอีกแล้วนะคะ
ใช่หมดเวลาอีกแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะมานำเสนอให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้กันทุกสัปดาห์เลย
ค่ะ ใช่แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ทีเจเก่งและทีเจแพรวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย